ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับเอ็มบัปเป้พลิกโคตรเผ็ดเลยนะครับโอ้โหไม่ใช่
ไอเอ็มบัปเป้เป็นคนเชียงใหม่หรือเปล่า ทำไมวะโชว์เหนือ อังครับฮาเล่น 1-2 กับตีโมแวร์เนอร์ถ้าเป็น 3-4 จะเป็นปลาฉลามขึ้นบกนะครับเฮ้ยมาดูจังหวะต่อไปครับบอลอยู่ที่ปอกบาแทงไอ้ฮาเล่นแล้วฮาเล่นไม่ยิงครับส่งให้แวร์เนอร์แวร์เนอร์เลยยิงโอ้โห
มาทีมูแวร์เนอร์แล้วล็อกหนึ่งทีให้เอ็มบัปเป้
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเราช่อง Fake Shot นะครับ จะมาจัดทีมบอลดำการ์ด base player ไปลุย rank 1399 เลยครับ น่าจะเจอพวก full ตำนานอะไรอย่างนี้ นี่คือหน้าตาทีมของเราเนี่ยครับนำทัพโดยคู่หูแวร์เนอร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ เจอ rank 1100 นะครับมาดูกันว่าจะไหวไหม โอ้โหทีมเขามีเมสซี่ไอคอนแล้วก็มีวัยรุ่นปารีสด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่สนามฟุตบอลสเตเดียมนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีมบาร์เซโลนาพบกับชลบุรี เอาแล้วเรากดไม่ติดครับ ดูเหมือนเราจะหลุดเลยนะครับโอ้โหเสียแต้มฟรีอีกแล้ว19 แต้มจบละโอ้โหแรงเราตกไป19 แต้มเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องร้อนเรามาต่อกันเกมที่2เลยดีกว่า แล้วฝั่งตรงข้ามตำนาน9คนโหจะไหวไหมครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามฟุตบอลสเตเดียมจะเป็นเกมระหว่างฟูตำนานกับการ์ดบอลดำธรรมดา บอลอยู่ที่เบคแฮมให้มาเนย์มาร์หมุนแล้วให้คาร์ลอส ให้มาลูมินิเก้พลิกแล้วลูมินิเก้ยิงโอ้โหยังติดเซฟของเฮนเดอร์สัน เดยองให้มาเอ็มบัปเป้พลิกแล้วยิงโอ้โหยังติดเซฟโอลิเวอร์คานฟาบินโยให้มาที่ฮาเวิร์ดให้เอ็มบัปเป้แล้ว 1-2 กับเลวานแล้วเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหออกไป แล้วมาดูจังหวะนี้เลวานให้มาแฟรงกี้เดยองให้เลวานแล้วเลวานจ่ายมาเอ็มบัปเป้แล้วไขว้ลูกนี้ให้ฮาเวิร์ดยิงเรียบร้อย
ไอเอ็มบัปเป้เป็นคนเชียงใหม่หรือเปล่า ทำไมวะโชว์เหนือ สมแล้วครับที่เป็นคู่หูแวร์เนอร์ก็จังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไขว้ให้ฮาเวิร์ดยิงออกนำไปแล้ว1-0เอ็มบัปเป้แทงไม่ให้เลวานเอาแต่แคมเบลดักได้คาฟูแล้วติดเอ็มบัปเป้ลูกนี้บัปเป้โยกไปซ้ายไปขวาแล้วโยกกลับมาเข้าในแล้วเปิดเข้าไปให้ปอกบาเอาเบคแฮมยังเคลียร์ออกมาได้แล้วบอลมาที่เดยองแล้วใส่ลูกดี2-0ครับจากแฟรงกี้เดยองครับซัดด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามหูบอลเสียบเข้าสามเหลี่ยมไปเลย แล้วมาดูภาพช้าอีกครั้งนะครับเบคแฮมโมงเคลียร์มาแล้วเข้าทางเดยองแล้วยิงเข้าไปอย่างสวย บอลอยู่ที่ลูมินิเก้แทงมาเอ็มบัปเป้แล้วยิงโอ้เข้าไปเลยครับเป็น2-1จากคีเลียนเอ็มบัปเป้หลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ ก็หมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปครับเป็นเรานำอยู่2-1เรามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับบอลอยู่ที่แฟรงกี้เดยองบานบิสซาก้าให้มาที่ฟาบินโญฝากมาแฟรงกี้เดยองเอาไปติดเบคแฮมนิดนึงไฮฮาวเวิร์ดให้มาเลวานให้เอ็มบัปเป้เข้าขวาแล้วใส่เรียบร้อยเป็นเราออกนำไปเป็น3-1เลยนะครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับเลวานให้มาเอ็มบัปเป้เตะเข้าขวาแล้วก็ใส่ด้วยขวาเข้าไป จังหวะนี้เลวานไหลมาเอ็มบัปเป้แล้วโอ้โหยิงออกไป บอลอยู่ที่บูโน่ให้มาฮาแลนด์แวร์เนอร์แล้วเบิ้ลคืนในฮาแลนด์จังหวะนี้ฮาแลนด์หลุดมาแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปเป็น4-1จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับฮาแลนด์ 1-2 กับตีโมแวร์เนอร์ถ้าเป็น 3-4 จะเป็นปลาฉลามขึ้นบกนะครับเฮ้ยไม่ใช่ มาดูจังหวะต่อไปครับบอลอยู่ที่ปอปอกบาแทงให้ฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ไม่ยิงครับส่งให้แวร์เนอร์แวร์เนอร์เลยยิงโอ้โห บอลเด้งเข้ามาฮาแลนด์ยิงเรียบร้อยครับจะไปเหลืออะไร เป็นเราออกนำไปแล้วครับ5-1จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฮาแลนด์บอกมันง่ายเกินครับเลยไม่ยิงให้แวร์เนอร์ยิงดีกว่าแต่แวร์เนอร์ก็ยิงไม่เข้าครับเลยฮาแลนด์ต้องจัดการเองแล้วก็จบเกมการแข่งขันไปนะครับเป็นเราเอาชนะไป5-1แรงเราก็ขึ้นมาอีก7แต้ม เราลองมาต่อกันเกมที่2เลยนะครับจะพบกับแรงค์ 1285 เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฟูลทีมชาติบราซิลทั้งทีมเลยนะครับ เราจะได้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาตรงมานี้เมสซี่ให้มาเอ็มบัปเป้แล้ว 1-2 กับเลวานแล้วเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยครับเราออกนำไปแล้ว1-0จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับทำ 1-2 กับเลวานจังหวะนี้สวยงามมากเลยนะครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้ง เอ็มบัปเป้ 1-2 กับเลวานแล้วดุดเข้าไปยิงเรียบร้อยเป็นฝั่งบราซิลบุกขึ้นมาบ้างจากวิลเลียมแล้วเปิดเข้ามาแล้วโรมานิโอแตะนิดนึงโอ้โหยังติดเซฟของเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันตามไปกระตะครุบบอลได้ครับจังหวะนี้อยู่ที่โรนัลดินโญ่ให้มาเปาลินโยโรมาริโอให้เดนิลสันหลุดเข้าไปแล้วยิงโอ้โหชนคานเกือบเข้าไปครับบานบิสก้าโมงเคลียร์ออกมาแล้วฮาเวิร์ดให้มาเมสซี่เมสซี่ให้เอ็มบัปเป้แล้ว 1-2 กับเลวานอีกแล้วเอ็มบัปเป้หลุดเข้าไปแล้วปั่นโค้งเข้าไปเป็น2-0ครับจากคีเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โห 1-2 กับเลวานอีกแล้วครับจังหวะนี้ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับเลวานเบิ้ล 1-2 ให้เอ็มบัปเป้แล้วก็หลุดไปปั่นด้วยขวาเข้าไป แล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์2-0ครับเป็นเรานำทีมชาติบราซิลอยู่โรนัลดินโญ่จะเปิดมุมเข้ามาแล้วโรมาริโอโขกโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวบูโน่โมงเคลียร์ไม่ดีจังหวะนี้เมสซี่เสียบอลให้โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ 1-2 กับโรมาริโอโรนัลดินโญ่ยิงโอ้โหเข้าไปแล้วครับ เป็น2-1ทีมชาติบราซิลตีไข่แตกมา โรมาริโอให้มาเนมาแล้วให้คืนที่โรมาริโอแล้ววิ่งไปแล้วครับฟานไดพยายามเบียดอยู่เอ้าแต่โรมาริโอหลุดไปแล้วโรมาริโอปั้นโอ้โห เรียบร้อยครับ2-2เลย โอ้โหเราโดนตีเสมอไปจากโรมาริโอครับจังหวะนี้เราพลาดด้วยเอาไม่อยู่ครับ แล้วก็จบเกมการแข่งขันไปด้วยสกอร์2-2ครับเราเอาเสมอทีมชาติบราซิลไว้ได้ แรงเราก็ลดมา3แต้มเลยนะครับ ไปต่อกันเกมสุดท้ายเกมที่3กันเลยนะครับ เราจะพบกับแรง 1249 แล้วทีมฝั่งเขาก็โอ้โหฟีเจอร์ทั้งทีมแล้วมีลูมินิเก้เป็นหน้าเป้าด้วยอันตรายเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามเทโรสเตเดียม เป็นเราจะได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาบอลอยู่ที่เมสซี่ให้มาที่ทีโมแวร์เนอร์แวร์เนอร์ให้เอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้พลิกจังหวะนี้เอ็มปัปเป้รอจังหวะนิดนึงแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าไปโอ้โหเป็น1-0ก็เป็นเราออกนำจากคีเลียนเอ็มปัปเป้ครับ ก็ยืนแอคไปหนึ่งที ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับเอ็มปัปเป้พลิกโคตรเผ็ดเลยนะครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แล้วใส่ด้วยซ้ายเข้าไปแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์1-0เป็นเรานำอยู่นะครับ บอลอยู่ที่เอ็มปัปเป้แล้วให้มาแวร์เนอร์รอจังหวะให้เอ็มปัปเป้วิ่งจังหวะนี้หลุดไปแล้วเอ็มปัปเป้ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปโอ้โหโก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 ไม่เหลือครับเป็นเราออกนำ2-0จากคีเลียนเอ็มปัปเป้ครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับแวร์เนอร์แทงให้เอ็มปัปเป้จังหวะนี้ยิงเข้าไปมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับแล้วลูมินิเก้หลุดมาแล้วยิงโอ้โหถากเสาออกไปนิดเดียวคิมมิดจ่ายพลาดมาทีมูแวร์เนอร์แล้วล็อกหนึ่งทีให้เอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้ยิงเข้าไปโอ้โห โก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 เป็น3-0ครับจากคีเลียนเอ็มปัปเป้แฮตทริกไปแล้วครับโอ้ยิงกอดอกอย่างเท่ลูกนี้ต้องชมทั้งคนยิงทั้งคนจ่ายเลยนะครับดีทั้งสองคนเลยแล้วก็จบเกมการแข่งขันในเกมที่3ไปเป็นเราเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0 ranking ของเราก็จะขึ้นมาเป็น 1,392 แต้มนะครับโอ้โห เล่นมา3เกม
ได้มายังไม่เท่ากับแพ้เกมเดียวเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปจนจบด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบายนะทุกคน